ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย
เครื่องสำอางมิสทีนนึกถึงกล้องวงจรปิดนึกถึงโคว่า
ช่วงที่ 2 นี้นะคะ เราก็มีประเด็นร้อนๆมารอคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
บอกเลยว่าไม่เชื่อ
แนะนำว่าหาทางอื่นดีกว่านะครับไปขัดตรงขัดตัวไปฉีดผิวอะไรเนี่ยมันยังโอเคแต่ถ้าเล่นยาเสพติดเพื่อให้ผิวขาวผมว่าโง่ชัดๆนะฮะ confirm
สืบเนื่องจากความเชื่อผิดๆนะคะ เกี่ยวกับการเสพยาไอลดความอ้วนทำให้เกิดคำถามต่อมาค่ะ ว่าแล้วยาลดความอ้วนที่เราเห็นขายตามท้องตลาดทั่วไปนั้น มีส่วนผสมของยาเสพติดประเภทยาไอด้วยหรือเปล่านะคะ วันนี้ค่ะเรามีคำตอบให้คุณผู้ชมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ
โดยหลักแล้วเนี่ยยาลดความอ้วนนะครับก็เป็นยาประเภทหนึ่ง ซึ่งมันจะออกฤทธิ์ต่อระบบสมองเพื่อทำให้ไม่อยากอาหาร แต่ขณะเดียวกันก็ต้องชั่งน้ำหนักว่ายาพวกนี้ต้องไม่ก่อให้เกิดอาการเสพติด แล้วก็ไม่เกิดให้ผลข้างเคียงที่อันตราย จัดเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทไม่ได้เป็นยาก็หมายความว่าการใช้ยาพวกนี้จะต้องมีใบสั่งแพทย์ แล้วก็ต้องอยู่ในการวินิจฉัยของแพทย์ก่อนนะครับว่าคนคนนี้มีความจำเป็นต้องใช้ยา ยาลดความอ้วนเกือบทั้งหมดตอนนี้เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทขายทั่วไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่ามีการโฆษณาขายทางอินเทอร์เน็ตหรือมีการลักลอบขายโดยไม่ผ่านทางแพทย์หรือพวกสถานพยาบาลถือว่าผิดกฎหมายหมดครับ
การที่ได้รับข้อมูลอะไรมาเนี่ยน้องๆทุกคนพี่มุกก็อยากจะให้ศึกษาข้อมูลดีๆซะก่อน ตอนนี้เรา โลกาวิวัฒน์เรามีอินเทอร์เน็ตเรามี Google เรามีสื่อทางด้าน ข้อมูลที่สามารถจะรับข้อมูลได้หลายอย่างนะคะ ก็อยากให้น้องๆศึกษาทุกๆอย่างก่อนที่จะใช้มันดีกว่าค่ะ
หากเราทานยาลดความอ้วนซึ่งไม่ได้รับคำสั่งจากคุณหมอคือไปซื้อมาทานเองจะเกิดผลเสียกับร่างกายยังไงบ้างคะ
ในกรณีถ้าเป็นยาลดความอ้วนจริง มันก็คือมีผลเสียเช่นอาจจะมีอาการความดันสูงโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องให้แพทย์เป็นคนดูแล้วก็วินิจฉัย แต่ถ้าเกิดได้เป็นยาลดความอ้วนปลอมอีกยิ่งไปกันใหญ่เพราะไม่รู้ไอ้ที่กินเข้าไปคืออะไร บางครั้งก็เอาพวกยาทำให้อาเจียนก็มีนะฮะเอาพวกฮอร์โมนบางอย่างมาลักลอบใส่แล้วก็บอกเป็นยาลดความอ้วน นั่นยิ่งมีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ไปซื้อพวกนี้มารับประทานเอง
นอนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆกินอาหารที่ดีนะครับแล้วก็ออกกำลังกายอันนี้เป็นทางที่ดีที่สุดที่ไม้แนะนำครับ
การใช้ยาลดความอ้วนนั้นนะคะ ควรจะอยู่ในความดูแลและการควบคุมของแพทย์ค่ะ ดีกว่าที่จะมาซื้อเองตามอินเทอร์เน็ตหรือเชื่อตามคำโฆษณาต่างๆนะคะ เพราะนอกจากจะลดความอ้วนไม่ได้ผลแล้ว ยังจะก่อให้เกิดผลเสียและอันตรายข้างเคียงกับคุณอีกมากมายเลยค่ะ
พูดมันเนี่ยบอกเลยว่าไม่เชื่อ ยังไงก็ไม่เชื่อ
เด็ดเรื่องดังตอนต่อไปนะคะ เราจะมีเรื่องอะไรอีกนั้นห้ามพลาดชมค่ะ
ประเด็นร้อนทุกกระแสในวงการบันเทิงทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357จัดหนักมาให้แล้วค่ะ โดยวันนี้เราเริ่มต้นที่ดูทีวีพูไลฟ์ก่อนใครกับช่วง Talk of the Town นาเดียแต่งหม่อมหลวงพีคคนดังเดินที่ไหนปาปารัสซี่เราจะตามไปส่องแบบจะๆแล้วภาพลับแบบนี้ก็จะส่งตรงถึงมือถือคุณ แค่กดดอกจัน 357อย่าพลาดนะคะ เพราะเราบริการฟรี 1 เดือนเต็ม ดูปกทีวีพูก่อนลงแผงฉบับนี้ ได้นางเอกหน้าคมริต้าสิริต้าเจนเซ่นมาโชว์เซ็กซี่เล็กๆ และณจุดนี้หนุ่มซีศิวัตรพระเอกขวัญใจเจ๊จะขอเผยอาหารจานโปรดให้เราฟังค่ะ และสุดท้ายวันนี้วันเกิดปุ๊กลุกฝนทิพย์แพรพรลำพา จุนวงมะลิ แพรวรพร รวมอวยพรพวกเขาได้วันนี้เลยนะคะ ส่วนพรุ่งนี้วันเกิดวินทาวิน พิษออกัส หนุ่ยอัมพล ออสมานพอวยพรพวกเขาได้หลังเที่ยงคืนของวันนี้ที่ดอกจัน 357 เฉพาะ AIS ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
Discourage, but do not give up. Do not be jealous, but jealousy. Children do not stop.
คนเรานะคะท้อแท้ได้แต่ว่าอย่าท้อถอยค่ะ อิจฉาได้แต่ว่าอย่าริษยานะคะ รวมถึงพักได้แต่ว่าอย่าหยุดด้วยค่ะ
ขอขอบคุณเครื่องสำอางเลฟลอน ยาท่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน กาแฟทรูสเลนคอฟฟี่ทีพูบุฟเฟ่ดอกจัน 357 นิตยสารสไปซี่และทีวีพูค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวและความสามารถพิเศษแบบแปลกๆค่ะ ก็สามารถติดต่อมาหาทางเราได้นะคะ รวมถึงใครที่อยากจะร้องเรียนในกรณีที่รับความเป็นธรรมก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ที่เบอร์โทรศัพท์ 027339000 ค่ะ หรือว่าจะติดต่อตามที่อยู่อีเมลทางด้านล่างก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ